ฟิง <laughs> มาแล้ว อาหารเจขนมจีนน้ำยา กะทิน้ำยาป่าน้ำยาแกงเขียวหวาน และน้ำยาน้ำพริก ชิง สวัสดีครับผมพ่อครัวสั้นสี วันนี้มาช่วยน้องโน้ตนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ มาช่วยน้องโน้ตเปิดร้านขนมจีนเจนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็วันนี้ผมมาช่วยน้องโน้ตนี่กำลังเปิดร้านเป็นร้านขนมจีนเจ นะครับ อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ตำบลในเมืองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ตำบลในเมืองถนนริมฝั่งคลองละลม นะครับทางเข้ามานะถนนริมฝั่งคลอง ละลมฝั่งศาลเจ้าแม่บัวลอย นะครับในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนไม่ใช่ตอนนี้อยู่บุรีรัมย์นะครับผมก็เริ่มจะเดินทางสอนทำอาหารเจอีกครั้งหนึ่งนะนี่รถผมนะ แล้วก็วันนี้ก็นี่นะครับร้านอาหารเจที่กำลังจะเปิดใหม่เป็นแบบไม่ใช่อาหารเจแบบ จ๋าอย่างนั้นนะครับทำขนมจีนเนี่ยมี signature ของเราก็คือขนมจีนครับอย่างเดียวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยากะทิน้ำยาปลาน้ำยาแกงเขียวหวานน้ำยาน้ำพริก นี่นะครับที่กำลังจะเปิดใหม่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนะครับถนนริมฝั่งคลองละลม ถนนริมฝั่งคลองละลมฝั่งศาลเจ้าแม่บัวลอยนะครับนี่สัญลักษณ์ครับต้นตาล5ต้นนะ1 2 3 4 5นะแถวนี้นะครับแถวนี้เลย โค้งมาเนี่ยเรียบฝั่งคลองมานะครับหาที่จอดรถเลย กำลังจะเปิดร้านเร็วๆนี้ กำลังจะเปิดร้านเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูข้างใน วันนี้ช่วยกันจัดร้านนะครับผมติดป้ายช่วยติดป้ายเขา นะครับเป็นนักเรียนในกลุ่มพ่อครัวนั่นแหละนะครับแล้วก็อยากทำอาหารเพราะว่าขนมจีนดีกว่านะครับก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ทำเยอะแล้วทำขนมจีนเลยนี่แล้วก็มีพวกเส้นต่างๆเส้นสมุนไพรให้มันหลากหลายนะครับนี่ ก็ช่วยจัดโต๊ะจัดของจัดร้านอยู่วันนี้มาอยู่เนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงแล้ว นะนี่ข้างในนะครับเป็นห้องเช่านะครับห้องเช่าเล็กๆห้องเช่าเล็กๆแล้วก็พื้นที่ค่อนข้างที่จะจำกัดห้องเล็กๆพื้นที่จำกัดผมก็เลยช่วยจัดเรียงวางของให้มันดูกว้างๆหน่อยเดี๋ยวข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตอนนี้ยังจัดร้านยังไม่ได้เปิดนะเตรียมเฉยๆนะ ข้างในก็น้องโน้ตเขาก็เตรียมของเตรียมอะไรอยู่นะครับเขาก็อยู่กันกับครอบครัวนะครับผมก็มาช่วยช่วงระยะเวลาสั้นๆสักวัน2 วันก็กลับแล้วนะ นี่นะครับ อย่าลืม ร้านขนมจีนน้ำยาเจนะครับเลียบฝั่งคลอง ถนนริมฝั่งคลองละลมถนนเลียบฝั่งคลองละลมแล้วก็ฝั่งศาลเจ้าแม่บัวลอยแม่ท่องเอา <laughs> ฝั่งศาลเจ้าแม่บัวลอยนะแล้วก็หาเลี้ยวเข้ามาหาที่จอดรถแล้วก็มีต้นตาลนะครับเอาริมฝั่งคลองสวยงามบรรยากาศดีๆนะครับฝั่งซ้ายนะก็ จะติดกับร้านอาหารของฝรั่ง <laughs> ร้านอาหารของต่างชาตินะครับบรรยากาศนี่คือเพิ่งจัดร้านนะครับ เพิ่งจัดร้าน เดี๋ยวจะจัดโต๊ะตรงนี้ตรงนี้ทำเป็นจัดโต๊ะให้นั่งได้นั่งทานได้สักโต๊ะหนึ่งช่วงนี้โควิดนะโควิดก็เราก็นั่งทานได้สัก 2-3 คนก็พอนะครับไม่ต้องมากันเยอะแยะนะครับร้านยังไม่เปิดเดี๋ยวเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะโพสต์หน้า Facebook อีกทีหนึ่งมาช่วยนะครับวันนี้มาช่วยร้านน้องโน้ต อ่ะฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมพ่อครัวไปก่อนละเดี๋ยววันอ่ะก่อนที่จะจากกันนะครับวันนี้ไลฟ์แรกหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มาประมาณสัก30 ปี <laughs> ไม่ได้ไลฟ์นานมากนะครับก็เดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับมีสอนทำอาหารเจที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอนางรอง วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับอีก 2-3 วันข้างหน้านี้นะสอนทำอาหารเจฟรี ฟรียังไงนะครับแต่ว่ามีต้องจ่ายค่าวัตถุดิบหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าผมจะเอาวัตถุดิบมานะครับจ่ายค่าวัตถุดิบท่านละ300 บาทนะครับใครสนใจก็เข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับเรียนทำอาหารเจกับพ่อครัววันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับวันเสาร์วันที่10หรือ11เนี่ยน่าจะวันที่11วันเสาร์นะครับที่จะถึงนี้ 2-3 วันข้างหน้านี้นะอยู่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอนางรองนะครับเดี๋ยวมาเจอกันผมพ่อครัวสั้นสี